สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วใน Anime Saga นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการฟาร์มเพชรง่ายๆสำหรับมือใหม่ด้วยกัน แนะนำสำหรับมือใหม่สำหรับมือเก่าก็อาจจะมีวิธีที่ได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ผมจะสอนสำหรับมือใหม่ก่อน มือเก่าก็ทำได้นะสำหรับแบบว่าคนที่ขี้เกียจอยากเล่นแบบเล่นจบเร็วๆได้เพชรเร็วๆนะครับ ก็สามารถเล่นตามวิธีนี้ได้เลย ส่วนใครที่งงวิธีใส่โค้ดนะเข้าเกมมาวิธีใส่โค้ดนะครับ ให้ท่านผู้ชมมาวิ่งมาตรงนี้ตรง free lane นี่ตรง free lane ตรงนี้ แล้วก็กดคุยได้เลย แล้วเราก็จะใส่โค้ดได้สำหรับคนที่งงนะ โอเคเราไปดูกันว่าวิธีฟาร์มเพชรนั้นจะเป็นยังไง ไป ครับท่านผู้ชมก็สำหรับการฟาร์มเพชรจริงๆก็มีหลายวิธีนะสำหรับคนที่ขี้เกียจก็สามารถไป AFK ตรงนี้ได้ แต่ว่าอาจจะได้เพชรช้าหน่อย แต่ว่าสำหรับแบบว่าคนที่แบบไม่ว่างเล่นคอมอะไรอย่างนี้ ก็สามารถไปตรง AFK ได้เลยนะครับ เราใช้บอทฟาร์มไม่ได้อะเราไม่สามารถแบบว่าใช้ auto click อะไรฟาร์มได้นะแบบนี้เราต้องเล่นมือนะ ซึ่งวิธีฟาร์มมือที่ดีที่สุดสำหรับมือใหม่ ผมไม่รู้ว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมนะ แต่ว่าวิธีที่ผมใช้อยู่ก็ดีที่สุดสำหรับมือใหม่ของผมตอนนี้แล้ว ก็วิธีก็จะเป็นการใช้เจ้าตัวที่มาจาก One Piece 2ตัวนะ ตัวไหนก็ได้ ใช้ 2 ตัวจะบวกโบนัสเงินแล้วก็ gem 30% แล้วก็ให้ท่านผู้ชมไปเล่นด่านแรก story ด่านแรก นี่โหมดด่านแรกเลยนะ Act 1แล้วก็ไปกดที่โหมด Nightmare หรือว่าถ้าไม่ไหวก็จะเล่นโหมด Hard โหมด Normal ก่อนก็ได้นะสำหรับมือใหม่สำหรับคนที่อยากหาเพชรจริงๆ โอเคทุกคนเข้ามาอยู่ในเกมละ ก็อย่างที่ผมบอกว่ากดด่านแรกโหมด Nightmare มานะ แล้วเราก็เล่นเลยชิวๆ แนะนำว่าถ้าเราเล่นโหมด Nightmare ผมว่าตัวละครสักเวล10กำลังดี มันเพราะว่าถ้าเวลน้อยไปมันก็อาจจะไม่ไหวหรือว่าเคลียร์ช้านะ อันนี้เราจะเน้นเคลียร์เร็วอะเราก็วิ่งวิ่งตีตีไปเลย แล้วก็เคลียร์เคลียร์ไปเรื่อยๆ หรือว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้ชอบทีมวันพีซอะไรเงี้ย ไม่ได้ซีเรื่องต้องหาเพชรไวมากๆอะไรขนาดนั้น คือมันได้เพชรเยอะขึ้นแค่ 30%นะ มันก็เยอะแหละทุกคน แต่ว่าถ้าทุกคนอยากแบบว่าอยากเล่นทีมอื่นที่ไม่ใช่เจ้าทีมของวันพีซก็ได้นะ ไม่ซีได้ถือว่าได้เพชรเยอะเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเล่นทีมวันพีซมันก็จะได้เร็วกว่าแล้วก็เยอะกว่า เนี่ยเราก็เคลียร์ไปเรื่อยๆมันเคลียร์ไม่ได้ยากเลยทุกคน เคลียร์ง่ายมาก แนะนำว่าให้ใช้ตัวโมจิฟาร์มนะ เจ้าคาตาคุริเนี่ยสำหรับคนที่จะลงแนะนำว่าให้ใช้คาตาคุริมาลงโหมด Nightmare ด่านแรกเลย เดี๋ยวไปดูนะว่าจะได้เพชรประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกัน
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up.
โอเค ถึงบอสละ ถึงบอสเร็วมากทุกคน จริงๆ ถ้าตัวละครเวลเยอะกว่านี้อาจจะถึงเร็วกว่านี้นะ ซึ่งอันนี้ตัวละครเรายังเวลน้อยอยู่ อันนี้ทุกคนระวังตายนะ เพราะว่าโอ้โหผมเกือบตาย เพราะว่าโหมด Nightmare นี่ถ้าเราตายแล้วเราไม่เกิดนะ ระวังตายระวังตาย ผมเกือบตายเนี่ยเมื่อกี้ โอเค บอสใกล้ตายละ ถือว่าเร็วนะ เรายังเคลียร์ไม่ถึง 5 นาทีเลย จบละ ถ้ามีตัวละครเราเวลเยอะกว่านี้อ่ะ เราก็จะเคลียร์เร็วกว่านี้นะ นี่เราได้ตาละ 75 เลยนะ ถือว่าเยอะมาก ถ้าเราไม่ได้ใช้ทีมเจ้าทีมของ One Piece 2 ตัว เราก็จะได้ประมาณ 65 นะ ก็จะน้อยกว่านิดนึง แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมชอบตัวนั้น ยังไม่มีสล็อตที่ 3 อ่ะ ก็เล่นเล่นตัวละครนั้นได้ จะได้ประมาณ 65 ถ้าไม่ได้ใช้ทีม One Piece นะทุกคน โอเคครับทุกคนก็มีประมาณนี้สำหรับวิธีการฟาร์มเพชรนะ อันนี้คือวิธีที่ผมหามาแล้วก็น่าจะเร็วที่สุดสำหรับมือใหม่แล้วนะ ส่วน Noob to Pro ใครที่รออยู่ Noob to Pro Anime Last Stand ก็เดี๋ยวรอหน่อยนะ มันทำคลิปนาน เพราะว่ามันใช้เวลาหลายหลายหลายอย่างอยู่ว่าจะทำอะไรเสร็จ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า See ya Woo!